สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
จุดสุด
ยอด ยกสอง เย้
เออสงสัยแบบคุณผู้ชมคงจะต้องเกลียดท่ายกสองของเราแล้วล่ะ
ทำไมอะเปลี่ยนไหมเราต้องยกมาชนกันใช่ป่ะ
เออ ใช่ป่ะ
เย้
อย่างนี้เหรอเอาด้านข้างเหรอ
หนึ่งสอง
เย้
เย้
เออ มันจะดูแบบดีกว่าปะเออ
น่ารักใช่ป่ะหรือว่ายกอ่ะไม่ได้อ่ะ มันต้องแบบชนกัน เย้
เออ ไม่คนใดคนหนึ่งก็กิ้งตกข้างข้างทางไป
ค่ะ
อ่ะนะคะ วันนี้เรากลับเข้ามาสู่รายการของเราก็ยังมีเนื้อหาสาระที่เจ้มจนอยู่เหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ เจมจนกว่าเด
เอิอ
ม เพราะว่าของเราเป็นยกสองแล้วก็
ยกสอง
คราวที่แล้วใช่ป่ะเราพูดถึงเรื่องแบบว่า ผู้หญิงอ่ะควรจะเป็นฝ่ายลุกบ้างอะไรบ้างเปลี่ยนจากการเป็นผู้ตามมาเป็นผู้นำบ้างอะไรบ้างต้องการอะไรก็บอกเขาไป
อือหือแต่เหมือน ค่ะ ใช่
อยากได้อะไรก็บอกเออ
ใช่ คราวที่แล้วบอกไปแค่นิดเดียว วันนี้มาบอกเพิ่มละกันถูกต้อง
มีต่อมีต่อนะคะก๊อกสองก๊อกสองเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
เคยป่ะที่แบบว่าอาบน้ำด้วยกันอะ
อ๋อฮะก็เคย
ป่ะอาบน้ำด้วยกัน
อาบน้ำด้วยกัน
มีห้องน้ำนะตรงนี้เออ
เออ จะเป็นอาบน้ำฝักบัวหรืออาบน้ำลงในอ่างหรือ
ได้หมด
ตักในตุ่ม
ไม่เออก็ไม่ได้ฟินฟิน feeling อีกแบบป่ะหรือจะไปตีโป่งในคลอง
เออ เออ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอาบน้ำตรงไหนก็ได้ที่แบบว่ามีเราสองคนอาบน้ำด้วยกัน
คือ คือบอกว่าการอาบน้ำด้วยกันเนี่ยมันเรียกว่าเป็นเป็นการเสริมสร้าง
บรรยากาศ
บรรยากาศ
อืม
คืออาบน้ำด้วยกันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีอะไรกันตอนอาบน้ำ
ถูกต้อง
แต่มันเรียกว่ามันเป็นการ build
อืม
intro introduction ก่อนที่จะไปจบบนเตียงถูกปะ
ใช่ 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 เพราะว่าผู้ชายบางคนอาจจะแบบว่าชื่นชอบผู้หญิงตอนตัวเปียกๆตัวเปียกๆเป็นเม็ดเม็ดน้ำน้ำเม็ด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 ก็ได้
เคยเคย เคยเคยแบบว่า ไม่ใส่อะไรข้างใน
อือหือ
ใส่เสื้อยืดตัวเดียว
อ่าฮะ
แล้ว
ไปเล่นน้ำสงกรานต์อ๋อไม่ใช่
เปล่าเข้าไปแบบว่าเข้าไปในห้องน้ำก็แบบว่าเออที่เราเดี๋ยวจะอาบน้ำกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยไปทำเป็นเปิดฝักบัวไม่เป็นบ้างอะไรบ้างอ้าย
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ ก็อารมณ์เหมือนประมาณแบบว่า อุ๊ยน้ำกระเด็น
ฝักบัว ฝักบัวตกลงมาเปียกหมดเลยแล้วก็เดินออกไปตามเขาแบบเนี้ย
อ้า ย แล้วทำหน้าแบ๊วใส่เออเปียกหมดเลยอ่ะ
ที่รัก โอ้ เป็นการชักชวนให้เขาอาบน้ำด้วยเลิศป่ะ
เลิ ศ แล้วเขาลุกขึ้นมาทันทีเลยไหม
ลุกสิแม่
อะไรลุก
เสื้อเปียกขนาดนั้นเสื้อยืดสีขาวบางๆเปียกน้ำขนาดนั้น
จริงวะ โอ้ยชอบ
เดินตามมาทันที
ชอบท่าแอบเบลใส่ซื่อ
เดินตามมาช่วยมาช่วยปรับน้ำฝักบัว
คือแบบอ๋อ โอ
แล้วก็เปิดให้มันแรงกว่าเดิมอุ๊ยเขาก็เปียกด้วยแบบนี้เออช่วยกันไปเนาะ
้ เออฟินฟินกันไป อาจจะแบบว่าจาก
อันนี้เป็นฝักบัวใช่ป่ะ
จะเออเออจากในห้องน้ำเข้าสู่เตียงก็ได้หรือว่า
ค่ะ ใช่เดี๋ยวจะ
จะลงสู่อ่างก็ได้เออ
จากุซี่ค่ะจากุซี่เปิดน้ำเบาๆให้น้ำมันกระติ
อืม แล้วก็บอกว่าเวลาเราอยู่ในอ่างเราไม่ต้องไปคำนึงถึงน้ำอะไร
ไม่ต้อง
ต่างๆไม่ต้องแล้วเวลาคุณอยู่ในอ่างคุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังมากๆเพราะอะไรเหมือนน้ำมันจะช่วยดันเรา
อืม คือ ขอ ขอเลือกอ่างใหญ่นิดนึงที่ลงสองคนได
เออ ได้้เออ
นอนกอดกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ตัวเปื่อยเล่น
ขัดขัดถูถู ขัดขัดถูถูเช็ดเช็ดเช็ด
และยิ่งถ้าเกิดว่าอาบน้ำอุ่นนะมันจะแบบผ่อนคลายมากรู้สึก่แบบรีแลกซ์
ใช อโรมาทากัน
ตัวเบาตัวเบาหวิวไม่เหนื่อย
อะไร เออ ทาอโรมาเธอ
ใช่ และพลังเราจะคูณสองมาก
เธออะไร
ฮะ
อโรมาอะไร
เทอราปี
เออนั่นแหละปี้ปี้ปี้อะไรเนี่ย นั่น
เออ
นวดให้เขาบ้างก็ได้
นวดนวดอะไร
เออก็นวดไงเวลาอยู่ในจากุซซี่ก็นวดบ้างให้เขาผ่อนคลายแบบนี้แต่แต่ตอนนวดก็ต้องดูนิดนึงว่าถ้าถ้าถ้าเขานอนอยู่อาจจะก็ค่อมเขาแล้วก็นวดข้างหน้า
เออ ปาหนึ่งว่าเป็น อ่าฮะ เออ
นวดอะไรอย่างเงี้ย
เราทำอะไรก็ได้ที่แบบว่า
แล้วบางทีก็ไม่ได้เอามือนวดไง
ใช้อะไรอ่ะ
นวด
อ๋อ
ได้อะไร
นา บ นาบนาบเออ
จ้า ได้หมดได้หมดได้หมดเป็นการแบบว่าบิวอารมณ์เขาให้มันแบบว่า
จริงๆถูกต้อง
ตื่นตัว
ใช่ค่ะนะคะ
ต่อไปเขาบอกว่า
หรือ
อันเนี้ยมันก็แบบว่าเป็น พูดอะไรให้มันเป็นโจ๊กเป็นขำขันเป็นแบบ
ทีเล่นทีจริงเออ
ติดทะลึ่งเล็กๆลามกหน่อยๆเลดๆนิดนึงอย่างงี้
เลดเลดหน่อย เออ เรทเรทหน่อยเรทแบบสิบแปดบวกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างเช่นแบบว่าสับแสงที่พูดในเรื่องแบบว่า เรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ที่เออคือ
ยังไงดียังไงดี
ที่ลาเขาอะไรดีวะ
อ่า
อยากเสียวอ่ะอะไรอย่างนี้ได้ปะ
อ่า
เอออยากเสียวอ่ะเออ ถ้าเกิดว่าเขาทำอย่างเงี้ยเธอจะเสียวฟ้านี่
อ่า
กรีดอ่ะพูดแล้วก็อยากอีกแล้ว
ใช่ไหม คือเราเช็ดปากก่อนน้ำลายน้ำลายไหล
เออ เอออยากเสียวอ่ะ
อยากอยากกินอ่ะเอออยากกินไส้กรอก
เออ
ที่รักของตัวเองฝุ่นลองป้า แบบเนี้ย
เออ
เขาก็บอกจะว่า อยากกินซาลาเปาตัวเอ
เออ
งอ่า
อวันนี้ของเรา
ซาลาเปาหรือไข่ดาวเออ
เออของเราเป็นไข่แดงนะ
อีกทีหนึ่งเขาพูดไม่ดีอย่างมีตบเออ
เออฟินฟินกันไปก็แบบดูน่ารักน่ารักเก
อ่ะ ก็เออน่ารักน่ารักลามกบ้างทะลึ่งบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
๋ๆใช่ค่ะเอ๊แล้วถ้าเกิดว่าเวลามีเพศสัมพันธ์กับคนที่คุณรักแล้วเราก็
ค่ะ
อย่านอนท่าเดียวเปลี่ยนท่าสับเปลี่ยน
ท่าเดียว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 ทั้งคืนไม่เอา
เออมันก็ไม่ไหว
ไม่เอา
ขาเขอฉีกเข้าไปเอียงสี่สิบห้าองศาบ้าง
เฮ้ยเล็กปะ
หกสิบองศาบ้าง
ร้อยแปดสิบองศา
ร้อยแปดสิบองศาบ้าง
เออเนาะ
เออเกี่ยวเขามาหาตัวเราบ้าง
ยังไงเกี่ยวยังไง
แหมถ้าไปอยู่ทางนี้คือแบบล็อกล็อก ล็อกบ้างก็ได
อะไรอะไรอย่างงี้ล็อก
้ ล็อกล็อกค่ะนี่เออเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเกี่ยว
อย่างงี้อ๋อ ยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
เอ
Oh my god
อดันตัวเขามา พอเราเกี่ยวปุ๊บเราก็ปิดลีลาคว่ำขึ้นมาเออขึ้น
ขึ้นมาคอแบบนี้ไม่ไหว
ถูกต้อง
แร
อย่างนั้นแหละเปลี่ยนท่าทุกเวลา
ง เธอเป็นผู้หญิงที่แรงมาก
จริงป่ะอุ้ยตาย
กวางถ้ากวางไม่สอนพี่ทำไม่เป็นเลยอ่ะ ดูสิเห็นไหมท่าไม่ใช่ท่าไม่ได้
ถ้าไม่ได้
ได้ไหม
อกไปแล้วหลังเหลืองไปแล้วแอนเต็มที่
ท่าไม่ได
เอ้
อ่ะเอ
อ
อ
สุดยอดแล้วเป็นไงฟินเปลี่ยนท่าทุกเวลา
ประมาณนี้ เฮ้ยมี
สลับกันขึ้นขึ้นลงบ้างได้
คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมเปลี่ยนท่าได้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกหนึ่งนาทีนะ
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ไหวอะไร
ไปตามแบบ
ขอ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 นิดห้าห้านาที up สิบนาที up อะไรอ่ะเออห้านาที
เออเออ
up อย่างน้อย
ยกยกหนึ่งนี่คือแบบว่าสักประมาณครึ่งชั่วโมงกำลังดีนะ
คือไม่ใช่เปลี่ยนท่าทุกหนึ่งนาทีเหนื่อยไป <laughs> นิดนึงอะไรนะขยับสองทีเปลี่ยนท่าแล้วไม่ไหวนะนิดนึงขอขอท่าละห้านาที
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง เออเออ ใช่ แล้วคือแบบว่าท่วงท่าของคุณเนี่ยจะต้องแบบว่า
ค่ะ
smooth ด้วยนะไม่ใช่แบบพอเปลี่ยนท่าทีเอาออกทีอะไรอย่างเงี้ยคือให้มันแบบว่าสัมพันธ์ต่อเนื่องกันจะได้
เอ อไม่ใช่ จะจะจะ
อารมณ์มันจะได้ไม่ขาด
สมมติจะขึ้นอย่างนี้ก็คงต้องไม่ออกต้องไม่เอาออกใช่ป่ะ
เออต้องไม่เอาออกก็แบบแค่ขยับเอ
ก็ขยับ ปุ๊บลงมานอนต่อได้แบบนี้อ่ะ
อ ถูกต้องอะไรแบบนี้เออ
ดูเก่งนะเธอฉัน
ใช่นะแล้วเวลาในจังหวะที่เปลี่ยนท่าเนี่ยเรานำเขาบ้างก็ได้เออ
มีอีก นี่ไงเมื่อกี้ก็นำแล้วอยู่ข้างบนเห็นปะ
ใช่เห็นปะเห็นปะ
ลงไปตะแกรงข้างก็ช่วยกันเงี้
เออ เนี่ยเป็นไงเออจะได้แบบว่า
ยเออ ดูดีนะแบบนี้นะ
เออถูกต้อง
แล้วเขาบอกว่า ให้เพิ่มเขาเรียกอะไรอะพลังเขาเรียกว่าเพิ่มพลังให้แบบว่าผู้ชายอะรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นเร้าใจอยากจะมีอะไรด้วยด้วยคำพูดของผู้หญิงบางทีฉันต้องการมีอะไรกับคุณเดี๋ยวนี้อ้า
ค่ะ อืม อืม จริงปะ
อย่างเงี้ย
หรือบางทีแบบเสียงร้องของเราก็ได้
แต่ว่า ที่รักคุณแบบเซ็กซี่น่ากินมากเลยอะฉันอยากกินคุณเดี๋ยวนี้อะไรแบบเนี้ย
เออ แต่จริงๆแล้วภาษาที่เราคุยกับแฟนเราอ่ะมัน
ก็เป็นภาษาของเรานั่นแหละที่เราคุยกัน
เออมัน คือมันจะแบบว่า ดูเด็ดมากกว่านี้เออ
อ่าอ่า อันนี้นิดนึง
นิดนึง
เพราะว่าออกอากาศขอนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะเวลาหมดแล้วอ่ะแต่ว่าก็แล้วแต่นะคะยังไงสำหรับคุณผู้ชายนะถ้าเกิดว่าอยากจะมั่นใจนะคะขอบอกเลยว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับนี
ค่ะ วี เอ็ม Plus นั่น่เองค่ะ
ค่ะ
นี่จะสมดุลให้กับชีวิตคู่ของคุณค่ะ
อืม
ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการหลั่งเร็วนะคะนกเขาไม่แข็งนะคะอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ช่วยคุณได้
อืม ค่ะ นกเขาไม่ขัน
นกเขาไม่แข็ง
ค่ะพอนกเขาไม่ขันเราจะต้อง
เออ ไม่แข็งด้วย
เราจะต้องปลุกเขากรูกรูไม่ work
ถูกต้องน่าอายมาก
แล้วแล้วเราจะเหนื่อยเพราะอะไรปะ
เพราะว่า
เพราะเราต้องขึ้นตลอดเวลา
เออ
แบบนี้
แล้วเราก็จะเมื่อยด้วยเมื่อยด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ถูก นั่นแหละ
อืม
โอเควันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
ค่ะเฮ้ยอย่าลืมก่อนเบอร์โทรศัพท์
อะไรอะไรอะไร
ถ้าเกิดว่าสนใจวี
อ่าจัดไป
เอ็ม Plus ของเราค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
ค่ะโทรไปได้เลยนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศรับประกันการันตีโดยบริษัทไทยเฮลท์ค่ะส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วจริงค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการจุดสุดยอดยกสองค่ะ
เออ
เย้เย้